เปลี่ยน บอร์ดนะครับผมเพราะบอร์ดผมไปหมดแล้วนี่มาตรงนี้แตกนะครับนี่ ทรงโอสคูนะครับผมแล้วก็ลายนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Model Story Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวเซิร์ฟสเก็ตอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาฉายเดี่ยวครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยน บอร์ดนะครับผมเพราะบอร์ดผมไปหมดแล้วนี่มีรูครับรูบนพุ้นแล้วตรงนี้แตกนะครับนี่ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนไอ้เจ้าบอร์ดตัวนี้กันนะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนรุ่นไหนมาเดี๋ยวนี้ทำไมดีโดนหัว นี่ครับผมทรงโอสคูนะครับผมแล้วก็ลายนี้นะครับนี่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรูปร่างมันเหมือนไอ้นี่เลยอะที่รีดผ้านึกออกวะเหมือนที่รีดผ้าแบบที่ชุดนักเรียนอะเออโคตรเหมือนอะ
ถอย มา <laughs> นี่ครับลายเป็นลายผู้หญิงครับตุบุหรี่นะครับผมคลิปหน้าผมจะเปลี่ยนคลิปเทปให้ดูนะครับเดี๋ยวดูคลิปดูการเปลี่ยนบอร์ดกันนะครับผมเป็นคลิปง่ายๆครับเผื่อใครที่ถอดเปลี่ยนไม่เป็นแล้วก็มาดูได้นะครับผมอย่างแรกนะครับเราต้อง ถอด ทัดตัวนี้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมสเก็ตทูครับผม ผมชอบทัดนี้ครับไอตัวอื่นไม่ค่อยชอบครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับเพราะว่าผมชอบแบบเล่นพวก pump track พวกบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันสนุกดีแต่หน้าไว้ผมไม่ค่อยชอบครับถอดล้างเนื้อแหวนเหวิน น็อตให้หมดเลยนะครับ ไอ้บอร์ดที่เราได้มาเจาะรูไว้แล้วแต่เขาแปะ grip tape ให้ใหม่ ยังไม่มีรูเราต้องเอานี่แทงรูเข้าไปครับแทงรูนะครับ วันนี้ต้องมาถ่ายคลิปในบ้านนะครับอาจจะนั่งอย่างนี้หน่อยนะครับเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนครับร้อนมากตอนนี้ตอนเที่ยงครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ อันนี้อันเก่าครับดูขนาดครับผม อันใหม่ทรงโอสคูจะใหญ่ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นครับตอนเย็นเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ไปกันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับบอร์ดทรง โอสคูนะครับนี่ลายนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าเป็นยังไงนะครับผม
Zero to hero ให้คำแม่งรู้ว่ากูไม่ธรรมดา กูอาจไม่มีโชค กูยังยืนยันคำเดิมว่ากูจะเป็น star ไม่มีใครจะหยุดกูได้แล้ว และกูจะทำให้เห็นว่าใครที่เป็น star ไม่มีแสงนำทางอีสานพื้นที่กูมาคนเราว่าที่กูมา LILX True Star เดินมาหมดทุกสายโตมารู้ว่าอันตรายตอนกูเด็กอาจจะเจ็บแต่ตอนนี้กู fly กูคนจากศูนย์มาเป็นหมื่นกูเดิน alone นะคนอื่นที่วันนี้เจ็บมาเป็นเหล็กไหลไม่ต้องถามว่ากูน่ะเจ็บไหมกู still fight ดูก็รู้ว่ากูในเขตไหมจนกูกลายมาเป็น top เกตอยู่ในเขตไทย ทำอะไรก็รีบทำปีนี้กูมาแบบไม่สนว่าเขตใครฝากความวุ่น
ใช้ได้ครับเล่นง่ายกว่าบอร์ดเก่าเยอะขนาดบอร์ด10 ครึ่ง 10 ครึ่งคูณ32 32 ครึ่งนะครับในคลิปต่อไปเราจะไปทำคลิปติด grip tape ใหม่ครับผมสั่งไปแล้วติดตามชมได้เลยครับแล้วก็ชวนน้องๆมาเล่นกันได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ